แป๊บหนึ่งเพราะว่ายังเข้าหาเลยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามากันหรือยังคะ มันฉุกละหุกหน่อยเนาะ วันนี้ครั้งแรก วันนี้ครั้งแรกแล้วจริงๆกะว่าเราอยากจะร่วมคุยกับพี่ชมพู่ด้วย แล้วก็พี่น้องรองประธานด้วยนะคะ เพราะว่ามันมันมีอะไรต้องคุยกันหลายอย่างนะคะ แต่ว่าในเมื่อมันทำไม่ได้ <laughs> เราก็ยังงงกับระบบอยู่นะคะ อาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือเปล่าครั้งหน้านะคะ ก็ค่อยว่ากันเนาะ วันนี้ก็ไลฟ์พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาฟัง แล้วอยากจะฝากคำถามไว้นะคะ ช่วยฝากไว้ได้เลยนะคะ ฝากไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะอ้อนจะมาสรุปหัวข้อที่เราจะประชุมกันนะคะ การประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ ขอประทานโทษถ้ามันยังไม่ไม่ smooth นะคะ <laughs> นะคะ ตามหัวข้อที่อ้อนเคยได้สรุปไว้นะคะ จริงๆแล้วเราอยากจะมีผู้เข้ามาคุยด้วย แต่วันนี้อ่ามันมันไม่สามารถจะเข้ามาได้ หรือถ้าพี่ชมพู่เข้าได้ กรุณาบอกด้วยนะคะ กรุณาบอกด้วยว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ เราไลฟ์จากทาง Facebook มันไม่ได้ เราก็ยังงงอยู่ไลฟ์จากเอ่อสมาคมก็ไม่ได้ ไลฟ์จากส่วนตัวก็ไม่ได้นะคะ มันไม่สามารถจะแท็กอ่าแท็กเพื่อนได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองเปลี่ยนวิธีนี้ดูเนาะ แล้วก็ไลฟ์ไปดาดๆงี้เลยนะคะ ใครมีคำถามก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์สดๆตอนนี้สามารถอ่านและตอบได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูย้อนหลังอาจจะตอบยากไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดใครมาดูย้อนหลังหรือมีคำถามก็ส่งเข้าหากล่องข้อความส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ เราจะพยายามรวบรัดแล้วก็ประชุมแบบเรียบๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เราคุยกันมานานแล้วว่าเรารวมตัวกันนะคะ ตอนนี้นะคะตามที่เราเคยเขียนไว้เป้าหมายของเราก็คือปีนี้เราเป็นสมาคมนวดไทยสายขาวสวีเดนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร เราพยายามนะคะที่จะเข้าไปหาเขาเขาเรียกว่าองค์กรของสวีเดนที่เป็นที่มีความเป็นราชการเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมาคมเราคุยกันตามภาษาชาวบ้านน่ะ มันเป็นคนไทยคุยกันมันไม่ได้ มันไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามจะเจาะไปหาหลายองค์กรตอนนี้นะคะ เราพยายามที่จะเข้าไปคุยกับ อ่า Real Star นะคะ และ Respect ไทยด้วยนะคะแล้วก็ผลตอบรับคือดีมากเลย เขาพร้อมที่จะยินดีอ้าขายอ้าแขนรับเราและพูดคุยกับเราปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ จนถึงตอนนี้บอกเลยยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าทุกคนพยายามที่จะเข้าไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เดี๋ยวอ้อนขอเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะงงนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นมารวมกันได้ยังไงนะคะ แบบสรุปนะคะ แกนนำตัวนำมีใครบ้างนะคะ และการทำงานหน้าที่คร่าวๆนะคะ ที่เราเคยคุยกันไว้นะคะ เนื่องจากไม่สามารถจะแท็กใครได้นะคะ ก็เลยจะต้องประกาศรายชื่อไปนะคะ แล้วก็จริงๆมันมีรายละเอียดอยู่ใน สมาเพจของสมาคม Facebook นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดจริงๆจังๆได้ในนั้นนะคะ เอ่อไม่ทราบว่าทาง Facebook ดูกันได้ไหมนะคะ ลองเขียนข้อความมาหาหน่อยได้ไหมคะนะคะ ขอประทานโทษที่มาช้านะคะ เพราะว่าพยายามแล้วพยายามแชร์พยายาม ที่จะไลฟ์มันมันไม่สามารถทำได้หรือว่าเรา เราต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะคะ มันมันกดแล้วมันเด้งออกมาตลอดเวลาไม่เป็นไรครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกอยู่เนาะขอประทานโทษด้วยนะคะ เอาเราบอกก่อนเลยนะคะ แกนนำนะคะมีใครบ้างนะคะ เอ่อเบอร์หนึ่งเลยนะคะเอ่อประธานโบ๊ะบะนะคะ <laughs> ออนแอนเองนะคะ ออนแอนเองนะคะพิญญพรวงศายายแพชอนนะคะ ตัวแทนจากร้านสยามไทยมาสซาจแอนด์สปาอิมูรานะคะ ตัวอ้อนเองนะคะพยายามที่จะติดต่อกับมูราคอมมูนอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเรา อยากจะกลับมาใช้ Friskvårdsbidrag นะคะ โดยชอบธรรมนะคะเพราะว่าร้านเองนะคะไม่เคยกระทำความผิดนะคะและยังมีการใช้อีพาซี่อยู่นะคะถึงจะเป็นปริมาณที่ไม่มากแต่เราก็ยังต้องการนะคะเพราะฉะนั้น kommun ที่เข้ามาช่วยเหลืออ้อนในตัวตัวนี้ก็จะเป็น kommun เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เขาเรียกอะไรเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินของ företag ใน มูรา kommun นะคะเพราะฉะนั้นมูรา kommun รับรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพร้อมจะช่วยเหลือทุกอย่างนะคะอันนี้มูรา kommun และต่อไปเราจะขยายไปยังมูราเอ่อ kommun อื่นต่ออีกนะคะด้วยการร่วมมือของ Real Star และ Respect ไทยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปเนาะนะคะเพื่อที่มันจะเปิดวงกว้างนะคะแล้วก็เราแล้วว่าเราพร้อมที่จะทำงานกับทุกหน่วยองค์กรของสวีเดนนะคะ ต่อมานะคะรองประธานนะคะพี่น้องนะคะพี่น้องแห่งมัลเมอร์นะคะ ตัวแทนแห่ง โอ้โห เอกสารดันมีที่นี่อันเดียว <laughs> นะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะพี่น้องนะคะ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะวันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ พี่น้องตัวแทนของร้านที่มัลเมอร์นะคะร้านพี่น้องเปิดมาสิบหกปีแล้วนะคะ เป็นคล้ายๆกับตัวแทนทูตวัฒนธรรมของประจำมัลเมอร์ด้วยนะคะแต่ระดับพี่น้องบิ๊กใหญ่ขนาดนั้นนะคะยังคงไม่สามารถเปิดใช้นะคะ Friskvårdsbidrag ได้ จากอีพาซี่มันเป็นอะไรที่พวกเราจะต้อง kämpa กันต่อไปนะคะเพราะว่าอะไรเรา เรายืนยันมาตลอดนะคะหลายๆร้านนะคะที่ยังได้รับความเสียหายอยู่ตอนนี้นะคะขาดรายได้จากตัวนี้นะคะเนื่องจาก มันเราจะไม่พูดถึงความหลังนะคะ เราจะไม่พูดถึงความหลังกัน เราจะไม่แขวะ เราจะไม่ว่าอะไรใคร ตอนนี้เราเป็นองค์กรสมาคมของเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดแต่เรื่องของสมาคมเรา และก็ความร่วมมือในอนาคตกับใครมั่งนะคะ เอ่อ ต่อไปนะคะ พี่ชมพู่นะคะ พี่ชมพู่เข้ามาร่วมกับเราอ่ะ วินาทีสุดท้าย เราบอกก่อนเลยนะคะ วินาทีสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะยื่น อ่า ลิสต์นะคะ อ่า แกนนำสู่ Skatteverket นะคะ พี่ชมพู่เข้ามาเป็นคนสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าจีบแกมานานแล้ว แกเป็นคนหนึ่งที่ภาษาสวีเดนเป๊ะนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่แกอยู่มานานแล้วนะคะ แล้วก็พี่เขา เอ่อ เรียนมาเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาลหรือพยาบาลอะไรสักอย่างเนี่ย ขอประทานโทษนะคะ วันนี้จริงๆจะเอาพี่ชมพู่เข้ามาคุยด้วยนะคะ แต่ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณช่วยกดไลค์ให้อ้อนด้วย ขอบคุณนะคะ พี่พิมพ์นะคะ อ้อนไม่ทราบว่ามันไปถึง Facebook ได้ไหมนะ แต่ว่าอ้อนพยายามจะแท็กมากแล้ว แต่มันไม่มีใครมาเม้นนะคะ ใครตามมาจาก Facebook ช่วยมาเม้นให้หน่อยนะคะ ว่าดูได้กันหรือเปล่านะคะ หายกันไปหมดเลยงงมากนะคะ <laughs> นะคะ เสียงชัดไหมคะพี่พิมพ์ เสียงชัดไหมนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่พิมพ์นะคะ ก็ขณะนี้นะคะ นวดไทยสายขาวที่สวีเดนยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสียงชัดไหมคะพี่พิมพ์บอกอ้อนด้วยค่ะนะคะ ก็พี่ชมพู่นะคะเข้ามาเป็นวินาทีสุดท้ายนะคะ ที่จะเข้าร่วมกับเรานะคะ เพราะว่าอ้อนจีบแกมานานแล้วนะคะ อุ๊ยขอบคุณมากชัดแจ๋วเลยเนาะ อยากรู้ว่ามีใครมาส่องไหมจาก Facebook นะคะ เพราะเราไลฟ์จาก Facebook ด้วยนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆนะคะ ทาง Facebook เข้ามา ออกความคิดเห็นด้วยอะค่ะนะคะ ว่ามันจะมีอะไรต่อไปในอนาคต หรือถ้ามีใครงงสงสัยอะไรก็เขียนเข้ามาตอนนี้ได้เลยอ่าอ้อนพร้อมที่จะตอบให้นะคะ พี่ชมพู่เข้ามาวินาทีสุดท้ายนะคะ พี่ชมพู่นะคะ พี่เขาอนุญาตให้อ้อนบอกได้นะคะ พี่ชมพู่เป็น ร้านนวดไทยคนสุดท้ายนะคะ ของสวีเดนที่ผ่านนะคะ Good Chance จาก อี พี เอ ซี นะคะ เรื่องนี้เราพยายามที่จะทำก่อนสิ้นปีที่แล้ว พยายามอย่างหนัก พยายามอย่างมากเลยนะคะ ว่านะคะ เรามีตัวตน เรามีจำนวนนะคะ ตอนนั้นยังมีประมาณ ยี่สิบ ร้านได้อยู่เลยนะคะ ตอนนั้นเรายื่นไปเขาฟังเรามากเลยนะคะ เขาพยายามที่จะตอบกับเรานะคะ แต่นะคะ ก่อนสิ้นปีนะคะ มีแค่พี่ชมพู่คนสุดท้ายที่หลุดเข้าไปได้อันนี้เป็นอะไรที่เราจะต้องเข้ามาคุยกันนะคะ เพราะเรื่องภาษาพี่ชมพู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะ พี่ชมพู่ติดต่อโทรคุยยื่นเอกสารนะคะ มอบใบประกาศหรืออะไรต่างๆ utbildning นะคะ เยอะแยะมากมายจนผ่านได้ เราต้องพยายามฟังพี่เขาด้วยนะคะ อ่า มันจะเป็นตัวกลางที่นำพาเราให้เข้าไปกับ อี พี เอ ซี ให้ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าร้านนวดที่สวีเดนจะซบเซาหน่อยช่วงนี้มันเป็นต้นปีเนาะ มกรามันจะเงียบๆหน่อยอะค่ะ แต่ก็ยังพอมีอยู่นะคะ แต่ว่าแล้วแต่แต่ละร้านมันไม่เหมือนกัน ได้ยินมาบางร้านก็ลูกค้าแน่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่มันไม่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะพี่พิมพ์ขอบคุณมากค่ะนะคะ เอ่อพี่ชมพู่นะคะก็สามารถผ่านเข้าไปนะคะ เป็นคนสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ เอ่อแล้วต้นปีใหม่นี้นะคะ เราทราบมาว่า ที ดับเบิลยู เขาเปิดรับสมาชิกแล้วนะคะ แต่ยังมีความเงียบใน ที ดับเบิลยู อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นองค์กรสมาคมของเราก็ยังคงต้องทำงานอย่างหนักกันต่อไปนะคะ เพื่อที่จะเจาะเข้าไปนะคะ เรารับทราบถึงความนะคะ ฝากความหวังนะคะ ทุกคนฝากความหวังไว้ที่เรามากเลยนะคะ เราก็แบกความหวังของนวดไทยสายขาวนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ ที่ยังต้องการความช่วยเหลือไว้นะคะ ตอนนี้แบกไว้เต็มหลังเลยนะคะ เราจะหยุดยืนไม่ได้ เราจะไปแบบเบาๆไม่ได้ เราจะวิ่งค่ะนะคะ เราวิ่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่มันอาจจะไม่ถูกวิธีนะคะ หรือว่ามันอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไป ปีนี้เรามีเวลาคุยเราบอกแล้วนะคะ ยิ่งเรามีการร่วมมือจากองค์กรที่เอ่อเป็นทางการของสวีเดนนะคะ เข้ามาช่วยด้วยเราเราค่อนข้างมั่นใจแต่เราไม่ได้บอกเพื่อนนะว่า เราจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วๆวันนี้หรืออะไรเราไม่รู้แต่เราอยากจะให้มันเร็วๆนี้เราบอกเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากไปวิ่งที่เมืองไทยนะคะ เราไม่อยากให้เรื่องนี้ไปบานปลายที่เมืองไทยนะคะ อ่าต่อไปนะคะ พี่ชมพู่จบไปแล้วนะคะ เมาส์แตกมากเลยนะคะ <laughs> อยากได้พี่ชมพู่มาเมาส์ด้วย แต่มันมันแชร์ไม่ได้ไม่รู้จะทำไง ไม่รู้ว่าพี่ชมพู่เข้ามาด้วยได้ไหมนะคะ ไม่รู้มากเลยนะคะ อ่าอาจจะไม่ได้เพราะนี่มันเป็นการแชร์จาก YouTube นะคะ <coughs> ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าอ้อนพยายามแชร์แล้วจากเอ่อ Facebook มันแชร์ไม่ได้อ่ะ เอออ้อนก็ยังงงอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากนะคะเอ่อคนสุดท้ายนะคะใน list นะคะตัวแกนแกนนำนะคะ ก็จะเป็นครูออนนะคะ หรือวิทยากรออนนะคะ เอ่อออนกนก กนกออนนะคะอ่าชื่อเล่นชื่อออนนะคะเขาเป็นวิทยากรจากเมืองไทยมา เขาย้ายมาอยู่สวีเดนตั้งสิบกว่าปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ใช้วิชานี้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราพยายามที่จะนะคะอ่าทำกันเพราะว่าครูออนยอมรับเลยนะคะ ว่าไม่ได้พูดเรื่องเงินนะคะ ขอแจ่วบองก็พอ <laughs> ครูออนตลกมากนะคะ ครูออนไม่เอาอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ ถามครูออนอีกรอบแล้วนะว่ายินยอมทำงานฟรีใช่ไหมนะคะ ไม่มีเงินนะอ่าครูออนบอกว่าได้ไม่เป็นไรขอแจ่วบอง <laughs> นะคะแจ่วบองก็ไม่ให้ <laughs> ตลกมากนะคะ <coughs> ห้ามเรียกรับเงินนะคะ หรือแจ่วบอง <laughs> ถ้าใครนะคะพิศวาสครูออนจะให้ส่วนตัวก็แล้วแต่นะคะ แต่ห้ามเรียก <laughs> ห้ามเรียกรับแจ่วบองนะคะ โอเคนะคะ ครูออนนะคะ ครูอ่าเมื่อกี้เราไล่มาเป็นแต่ละคนแต่เราเอ่อเขียนหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ ไว้ใน Facebook อย่างชัดเจนแล้วนะคะ กรุณากลับเข้าไปอ่านด้วยนะคะ เอ่อต่อไปนะคะ อ้อนอยากจะเพิ่มนะคะ เพิ่มข้อมูลเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆ ที่อยากจะเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวอ้อนจะไปประกาศให้อีกรอบนึงก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ อยากจะเพิ่มข้อมูลนะคะ เช่นเว็บไซต์ webbsidan นะคะมี Bokadirekt มีอะไรก็ตามนะคะ เขียนมาเพิ่มให้อ้อนด้วยนะคะ รายได้จาก e-Passi ที่คุณเคยได้นะคะ จากปีที่แล้วหรือปีก่อนๆประมาณมานะคะ จะดีมากนะคะ และรูปใบประกาศด้วยนะคะ ถ่ายมาแบบรวมๆก็ได้นะคะ เอ่อตรงนี้นะคะ อันเดี๋ยวเราคุยกันทีหลัง เพราะว่าตอนนี้นะคะ อ่าทุกคนที่เป็นนวดไทยสายขาวเข้ามารวมกันในเนี้ย แต่เรา พยายามอยากจะให้มาทุกคนแต่เขาไม่มากันไงนะคะ <laughs> เพราะว่ามีอีกหลายร้านเลยที่ไม่อยากยุ่งยาก ไม่อยากมา ไม่อยากสุงสิงกับใครไม่เป็นไรเรากองไว้ตรงนั้นเรื่องของเขานะคะ แต่ใครที่โอเค ฉันสายขาว ฉันสายขาว ฉันขาวมานานแล้วมามานะคะ อ่าอ้อนลดขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิกของพวกเราลงเยอะเลยนะคะ สมาคมของเราไม่ได้เรียกกับเก็บค่าสมาชิกรายปีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เสียอะไรเลย กรุณาเข้ามารวมกันนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องนะคะกระดาษหรือว่าเขาเรียกว่า document นะคะ ที่จะเข้าไปติดต่อกับ e-Passi ตรงนี้ขอนะคะ ขอเพราะว่า มีส่วนหนึ่งที่ไม่เอา e-Passi แล้วก็มีนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ตัวเขาไม่จำเป็นต้องเอา ต้องไปเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขานะคะ มีข้อเหตุผลอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วแต่คุณนะคะ แต่ถ้าคุณจะมานะคะ เราขอเอกสารนะคะ ตามที่ขึ้นไว้ในเพจนะคะ หนึ่ง เราขอนะคะใบ ใบอาชญากรรมจากกรมตำรวจนะคะ สอง เราขอให้มีการ ตรวจ ใบ Utbildning นะคะ จากไทยโดยครูออนนะคะ สามนะคะ เรามีการขออยากวิดีโอคอลคุยกับทุกร้านนวดนะคะ ที่อยากจะเอา e-Passi คืนนะคะ วิดีโอคอลคุยกันตรวจร้านกันแบบเป็นกันเองนะคะ ไม่ได้มีการบังคับให้ทำอะไรที่มัน ไม่ถูกใจใครนะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะก็ทำตามพื้นฐานของ การรักษาความสะอาดของ สวีเดนนะคะ เพราะตรงเนี้ยพี่น้องกับ พี่ชมพู่จะรับทำนะคะ เพราะว่าพี่ชมพู่แกจบมาสายพยาบาลนะคะ แกจะทำวิดีโอและ list ไว้ให้นะคะ ว่าสิ่งที่ควรทำมีอะไรบ้างนะคะ แล้วพี่น้องก็เป็นร้านนะคะ นวดไทยสายขาวระดับ high class นะคะ ประจำมัลเมอร์ พี่น้องอาจจะมีเทคนิคนะคะ หรือว่าการจัดตกตักตกแต่งร้านให้ดู high class นะคะ ที่เป็นกันเองที่อยากจะคุยกับลูกสมาชิกด้วยนะคะ เพราะพี่น้องอ่าเขา เก่งมากเลยนะคะ ถ้าเข้าไปดูรูปร้านของแกในเว็บเรานะคะ จะรู้เลยว่าสวย perfect มาก ถ้าใครอยากจะตกแต่งร้านให้สวยสไตล์นั้นหรูหราหมาเห่าไปเลยนะคะ ส่งข้อความหาพี่น้องได้นะคะ พี่น้องยินดีที่จะช่วยและให้คำปรึกษาได้เลยค่ะนะคะ ตรงนี้มันมี สาม หัวข้อที่เราขอไว้นะคะ จาก อี พี เอ ซี นะคะ จากปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ปีนี้เราจะไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยความร่วมมือจากหลายๆอย่างนะคะ และเรายังยืนยันใน สาม ขั้นตอนนี้อยู่นะคะ แต่ถ้าเขาอยากได้เพิ่มอะไรยังไงเราจะประกาศลงใน Facebook นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ใครที่ไม่อยากได้ อี พี เอ ซี ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเอกสาร ไม่ต้องทำอะไร ฉันยืนนวดขาวของฉัน ไปเลยนะคะ ซื่อๆไม่มีใครว่าเลยค่ะนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่คิดว่าฉันจะต้องมารวมกับเขาแล้วแหละ เพราะฉันก็สายขาว ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวนะคะ ก็มานะคะ มาสิมานะคะ มาสิมานะคะ อ่า วันนี้นะคะยังไม่มีใครที่เอ่อมาจาก Facebook เลยนะคะ ยังงงอยู่ว่าทุกวันนี้คุยอยู่คนเดียวใช่ไหม <laughs> นะคะ <coughs> นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ บางคนจะขอเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอ้อนพยายามจะหาดูว่าเราจะทำแบบ ไลฟ์สดแล้วก็มีคนอื่นมาร่วมด้วยอาจจะเป็นครั้งหน้านะคะ แต่วันเนี้ย <coughs> มันไม่ได้งงมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบจบนะคะ ทุกข้อเสร็จแล้วอาจจะลองไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ จะดูจะได้ไหม แต่เมื่อกี้ลองสองสามรอบแล้วมันไม่ได้งงมากเลยนะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้เราจบไปแล้วนะคะ ที่จะขอเพิ่มข้อสองอยู่เลยอะ <laughs> ข้อสองนะคะ ตอนนี้มีการประสานงานร่วมกับใครบ้างองค์กรใดของสวีเดนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ เราส่งอีเมลหา Real Star นะคะ และ Respect Thai แห่ง Helsingborg นะคะ เราส่งหาเขาแล้ว เขามีการตอบรับเราและพร้อมที่จะช่วยเหลือเราให้เราได้มีความเป็นมาตรฐานและ Certificate เข้าหา อีพาซี่ได้ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ตรงจุดนี้เราจะพยายามทำภายในบ้านเราให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราจะค่อยติดต่ออีพาซี่ทีหลังนะคะ แต่ให้เวลาเราหน่อยนะคะ เราจะพยายามทำกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าเราจะยื่นหาอีพาซี่นะคะ เร็วๆวันนี้ แต่ว่าเราต้องทำบ้านเราให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้อีพาซี่คืนแล้วคุณเป็นสายขาวตัวยงก็รีบๆมาสมัครกันนะคะ เพราะว่าเราจะยื่นไปทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เรามีเวลาที่จะคัดสรรกันอยู่นะคะ ข้อที่สามนะคะ เป้าหมายการเข้าถึง Friskvård แบบเท่าเทียมกันทั่วประเทศแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใช่แล้วค่ะ อันนี้คือเป็น นโยบายหลักของอ่ะสมาคมเราเลยนะคะ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แบบเป็นทางการที่เราจะเข้าไปหานะคะ เราเสนอตัวเข้าไปนะคะ อยากทำงานร่วมกับองค์กรเขานะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีอะไรแอบแฝงนะคะ เราหวังว่าคงจะเร็ววันนี้ที่เราจะได้คืนนะคะ Friskvård อ่า bidrag จาก อี พัส ซี นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ได้รับความลำบากมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเรางงมากเลยนะคะ ว่าทำไมนวดไทยสายขาวไม่สามารถจะเข้าได้นะคะ อ่า ข้อที่สี่นะคะ ภารกิจรวบรวมรายชื่อ หากมีมากพอเราจะยื่นความช่วยเหลือต่อสถานทูตไทยในสวีเดนใช่แล้วค่ะนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะยังเป็นความพยายามอยู่นะคะ มีทั้งหมด สามสิบ รายชื่อนะคะ เราไม่แน่ใจว่าทุก สามสิบ รายชื่อยินดีจะให้เราส่งไหมนะคะ ถ้าใครไม่ยินดีนะคะ ก็ส่งข้อความมาหาอ้อน อ้อนก็จะตัดออกนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไม่อยากมีเรื่องนะคะ แล้วแต่นะคะ เราก็ไม่ได้ไม่มีเรื่องกับใครคุณเข้าใจไหมนะคะ ทุกรายชื่อนี้นะคะ จะเป็นการนะคะ จูงเพื่อนสายขาวไปด้วยกันนะคะ คุณน่าจะภูมิใจด้วยซ้ำว่า เออ เราสายขาวด้วยกัน เรามาจูงกันไปนะคะ นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางคนที่เขาไม่อยากออกตัว ไม่อยากเอานะคะ ส่งรายชื่อมาหาอ้อนนะคะ แต่ว่าอ้อนตอนนี้มีประมาณ สามสิบ กว่ารายชื่อนะคะ ที่ลงใน Facebook เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบ รายชื่อพอดีเป๊ะนะคะ แต่ว่าคงจะเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะบางคนเขาจะตามเพื่อนกันมานะคะ ก็ขอให้รีบๆมากันนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาอยู่นะคะ อ่า ใจนะ อยากให้ถึง ห้าสิบ รายชื่อ แต่มันยากเหลือเกินนะคะ <laughs> ขอหัวเราะหน่อยเถอะนะคะ ร้านนวดไทยในสวีเดนมี สองพัน กว่าร้านค้านะคะ มีนะคะที่เป็นไทยไวส์นะคะ แล้วเขาบอกมานะ ตัวเลขอาจจะเพิ่มลดลงเพิ่มขึ้นยังไงไม่รู้ ร้อยกว่ารายชื่อนะคะ อันนั้นเราคิดว่าและหวังว่าเขาจะเป็นขาวทั้งหมด แต่เราได้ยินมาอยู่ว่ามีบางร้านแอบแฝงอยู่ในนั้นนะคะ อันนั้นเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องไปค้นหานะคะ ร้อยกว่ารายชื่อของเขานะคะ และมีน่าจะประมาณ ยี่สิบ หรือเปล่าไม่รู้ของอีกสมาคมหนึ่งนะคะ สมาคมนวดไทย อ่า ของสต็อกโฮล์มของพี่ยุ้ยมิมินะคะ อันนั้นน่าจะมีประมาณ ยี่สิบ รายชื่อแล้วใน ยี่สิบ รายชื่อนั้นก็เป็นเพื่อนกับพวกเราด้วยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นรายชื่อมันจะซ้อนนิดหน่อยนะคะ ของเรามีประมาณ สามสิบ รายชื่อตอนนี้นะคะ ขอให้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เสียอะไรเลย คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ คุณมาแต่ใจล้วนๆนะคะ คุณจะเอาอีพัสซี่คืนไม่คืนก็เรื่องของคุณนะคะ ก็เขียนหากันได้ ถ้าจะเอาคืนต้องมีเอกสารหน่อย ถ้าไม่เอาคืนจะลงใน Facebook เฉยๆซื้อๆก็ได้ เราไม่ว่ากันนะคะ แห่นะคะ เห็นงั้นเห็นงี้นะคะ ไม่รู้มีใครมาแอบแฝงอยู่หรือเปล่า แต่ขอให้ไม่มีเท่าที่เช็คดูนะคะ หน้าซื่อหน้าใสกันทุกคน <laughs> นะคะ เรานะคะประกาศไว้เลยนะคะว่านะคะ เราไม่อยากให้ใครมาหลอกเรานะคะ ถ้าคุณเป็นสายดำสายเทาแอบแฝงมานะคะ กรุณาอย่ามาหลอกเรานะคะ โอ้ย ลูกลูกโอ้ ขอโทษโทษโทษนะคะ กรุณาอย่ามาหลอกเรานะคะ เพราะถ้าคุณหลอกเรานะคะ แล้วถูกตำรวจจับได้นะคะ เรามีแบ็คลิสต์ประจำเฟซบุ๊กเรานะคะ ชื่อและนามสกุลและชื่อร้านของคุณจะต้องถูกลงในนะคะแบล็คลิสต์ของเพจสมาคมเราด้วยนะคะ อันนี้อ้อนไม่อยากทำเลยนะคะ อย่ามาบอกทีหลังว่าพี่ไม่รู้นะคะ <laughs> ประกาศทั่วหน้าแล้วนะคะ กฎเหล็กของเราและเราพยายามจะขึ้นไว้นะคะ หน้าแรกๆปักหมุดไว้แล้วด้วยนะคะ กรุณาไปอ่านดูให้ดีๆนะคะ ถ้าคุณเป็นสายขาวตัวยงคุณไม่กลัวหรอกนะคะ คุณแบบเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณไม่รับเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เออนะคะ จบไปแล้วนะคะเอ่อ ถ้าเกิดว่านะใจอยากให้ถึงห้าสิบถึงยากเหลือเกินนะคะดูกันไปกันนะคะ ไม่แน่นะคะ เดือนหน้าอาจจะถึงนะ เดือนหน้าอาจจะถึงนะ ถ้าไม่ถึงได้สักสี่สิบก็บุญแล้ว <laughs> หรือไม่มีจริงๆสามสิบก็จะไปอยู่นะ เออ รอดูเนาะ รอดูจังหวะ รอดูอะไรก่อนนะคะ เออ นะคะ จะมีการออกใบประกาศด้วยนะคะ เพราะว่า อีพัสซี่นะคะ เขาต้องการให้เรามีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาอยากให้เรามีการคัดกรองหรือ certificate ร้านนวดไทยสายขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องมีการออกใบประกาศนะคะ ตรงนี้นะคะจะออกโดยสมาคมนะคะ อ่า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะมีเอ่อค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่จะเอานะคะ ขอสองร้อยครูเนอร์ได้ไหม <laughs> สำหรับค่าใบประกาศนะคะ เพราะจะไปสั่งเขาพิมพ์นะ ไม่ได้ทำเองได้นะคะ ค่าอ่านี้นะคะสองร้อยคูเนอร์รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ได้อยากรบกวนใครเลยนะคะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนจะต้องมาจ่ายเงินนะคะ <coughs> ตรงนี้นะคะ ขอไว้เฉพาะแค่คนที่จะเอาอีพัสซี่คืนนะคะ แต่ถ้าใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร ไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะมีใบประกาศพร้อมด้วยสติกเกอร์ติดหน้าร้านให้ด้วยแค่นั้นนะคะ เราไม่ต้องการธงเทิงอะไรมากมายนะคะ ขอเป็นแค่สติกเกอร์โลโก้ สมาคมเรานะคะ แล้วก็ไม่พอนะคะ สติกเกอร์นี้เราจะขอนะคะ สมาคมที่เราเข้าไปร่วมกับเขานะคะ ว่าเขาอนุญาตให้เราเอาโลโก้เขาติดไปด้วยไหมนะคะ อันนี้ถ้าเอาได้จะดีมากนะคะ เพราะว่า คนบางคนยังไม่รู้จักสมาคมเรานะคะ ที่เขาอยู่สวีเดน แต่เขาอาจจะรู้จัก Real Star กับ Respect ไทยอยู่นะคะ เราพยายามอยู่นะคะ แล้วก็นะคะ เอกสารเราจะประกาศทีหลังนะคะ เรื่องอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ข้อหกนะคะ หากดำเนินการไม่คืบหน้า <laughs> มีคนบอกว่าให้ไปก่อม็อบเล็กๆที่หน้าสถานทูตเลยนะคะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ อับอายขายขี้หน้าเขานะคะ เออ แค่นี้ก็ไม่มีใครช่วย งงไหมคะนะคะ เรานะคะเป็นคนไทยที่อยู่สวีเดนนะคะ แหงนหน้าขึ้นไปก็จะจะต้องคิดอะว่าเราจะไปขอความร่วมมือกับใครได้มั่ง หาไม่เจอเลยนะคะ ตั้งแต่ปีที่มาแล้วนะคะ คิดได้อยู่แค่องค์กรเดียวนะคะ สถานทูตไทย Royal Embassy Stockholm นะคะ คิดได้อันเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นทนายเป็นอะไรไป ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เราไม่ได้อยากเสียค่าใช้จ่ายนะคะ อ่า แล้วก็เราปรึกษามาหลายที่แล้วมัน มันมีความยากสำหรับการที่จะไปเรียกฟ้องร้องหรืออะไรนะคะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำตามสิทธิและเสรีภาพนะคะ Företag นะคะ เป็นอะไรที่ อ่า องค์กรนะคะ เขาไม่อยากยุ่งนะคะ เพราะฉะนั้น Företag ต้องคุยกับ Företag ด้วยกันก็คือพวกเรานะคะ อีพัสซี่ต้องคุยกับพวกเรานะคะ ไม่ผ่าน เอ่อ kommun นะคะ อัน แต่ kommun มีสิทธิ์หนุนหลังให้พวกเราทำนั่นทำนี่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะพยายามทำกันนะคะ ตรงนั้นจบไปแล้วนะคะ พวกเราอยากจะยื่นไปหา อีพัสซี่นะคะ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเราจะทำได้นะคะ แต่ถ้ามันไม่คืบหน้าแม่เอ๋ยนะคะ เดือนเมษานะคะ อ้อนจะกลับไทยนะคะ เพราะอ้อนซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้น อ้อนจะไปติดต่อนะคะ ทุกองค์กรเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นศิษย์มีครู คุณเข้าใจไหม สถาบันการนวดอะไรก็ตามที่เราจบมาจากเมืองไทยอ่ะ ทำไมใบประกาศของเราใช้ไม่ได้คะ ตอนนี้เรางงมากนะคะ เพราะว่ากฎหมายที่สวีเดนยังไม่ได้ออกนะคะ ว่าให้คุณไปเอาใบชมพูไปนั่นไปนี่ยังไม่มีนะคะ ลูกอย่าเพิ่งเล่น <laughs> นะคะ ยังไม่มีกฎหมายตัวนี้นะคะ ที่สวีเดน เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าเราทำงานนวดดี จ่าย skatt ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่เคยกระทำความผิด ทำไม ทำไมพวกเรายังไม่ได้ใช้ Friskvårdsbidrag ตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่พวกเราจะต้องเข้าถึงให้ได้ในเร็วที่สุดเท่าที่เข้าได้แล้วนะคะ ถ้าสถานทูตนะคะ คุณไม่ช่วยการันตีเราแล้วใครจะช่วยเราได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพยายามวิ่งกันมากเลยนะคะ ว่าทำไมนะคะ ทำไม เพราะ <coughs> เคยส่งข้อความขอช่วยเหลือหลายรอบแล้ว แต่เขาปฏิเสธมานะคะ เขาให้ไปเข้า ที ดับเบิลยู นะคะ เขาไม่รู้ว่าเราเข้าไม่ได้ <laughs> เขาไม่รู้ว่าเราเข้าไม่ได้ แล้วบางคนตอนเนี้ยสมัครสองที่ควบไปเลย สมัคร ที ดับเบิลยู ควบไว้กับสมัครของเราควบไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าทางนู้นเงียบมาก เรางงมากนะคะ ทำไมคุณเป็นองค์กรที่คุณ perfect หมดแล้ว แต่ทำไมคุณไม่ดำเนินการอะไรให้ลูกสมาชิกคุณที่เขาไปสมัครอะนะคะ เขาบอกว่าเงียบมากไม่มีการติดต่อกลับมา แล้วเขาจะรอกันไปถึงเมื่อไหร่ ตรงนี้งงมากนะคะ โอเคนะคะ อ่า สำหรับตัวอ้อนนะคะ list มาแล้วหกข้อนะคะ
มี มีหัวใจ
ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันดูก็มาดูย้อนหลังได้นะคะ หวังว่าจะดูได้นะ
มีหัวใจ
เพราะว่า เอ่อ วันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกอาจจะฉุกละหุกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะพยายามไลฟ์อีกรอบ <laughs> นะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงจะไลฟ์ทาง Facebook อีกรอบนะคะ ถ้าทำได้จะดีมากนะคะ อาจจะได้เจอกับพี่น้องนะคะ และพี่ชมพู่นะคะ เพราะตอนนี้เราไลฟ์ผ่าน อ่า YouTube นะคะ แล้วเราคุยประเด็นสำคัญสำคัญไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอ้อนขอจบ อ่า การประชุมวันนี้ไปก่อนเนาะ มันไม่รู้ ตอนนี้เหมือนคุยอยู่คนเดียว ไม่มีใครมาบอกอะไรเลยนะคะ งงมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวอ้อนจบไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวอ้อนจะขอเข้ามาอีกรอบจากทาง Facebook อย่างเดียวนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ขอบคุณมากค่ะพี่พิมพ์ ขอบคุณมากค่ะ นึกว่าคุยอยู่คนเดียวนะตอนเนี้ย <laughs> นะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮโด สวัสดีค่ะ
สวย